Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีชาวลองรถทุกคนครับ จะบอกว่าหลาย EP ที่ผ่านมามีแต่คนคอมเมนต์เข้ามานะ แทบทุก EP เลยบอกว่า เฮ้ย ถอดหน้ากากเถอะ ถอดแมสเถอะ ได้ ตอนนี้จัดให้ครับ จะถอดในตอน EP ของ Lexus คันนี้แหละ แล้วตอนนี้ถอดแล้วนะ อย่ามาคอมเมนต์ว่าให้ใส่กลับเข้าไปล่ะ อันนี้หน้าเต็มมาละอ่ะ วันนี้เรามากับ Lexus UX 250h ครับ มีรหัสตัว H ห้อยท้ายก็เป็น hybrid นะ มาดูกันว่าคันนี้มีอะไรมั่ง คันนี้เป็น SUV น้องเล็กสเปคแรงไหมของ Lexus มาดูที่กระจังหน้าก่อน คันนี้ครับ เอกลักษณ์ของเขาคือกระจังหน้าที่เป็นทรงคล้ายๆกับนาฬิกาทราย มันก็เป็นตัวบ่งบอกนะ ถ้าหน้านี้ Lexus แน่นอน การตกแต่งครับ จะเป็นแบบดำเงา ก็จะเป็นเกล็ดๆออกมาอย่างเงี้ย สวยดี แล้วตรงกลางโลโก้ตัว L Lexus ขนาดใหญ่ครับ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ครบๆครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีกล้องหน้ามาให้ คันนี้จะบอกว่าสิ่งที่ชอบก็คือชุดตกแต่งตรงนี้เป็นสีดำเงา มันตัดกับตัวของโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ได้บ้าง แล้วว่าสิ่งที่ยังมาอยู่ก็คือเจ้าตัวสปอตไลท์หน้าครับ คันนี้จำเป็นนะ เพราะว่า SUV ที่วิ่งต่างจังหวัดไปลุยอะไรอย่างเงี้ย คันนี้ยังมีตัวของไฟตัดหมอกหน้ามาให้ใช้อยู่ครับ ไฟหน้าครับ ทรงโฉบเฉี่ยวเลย มาเป็นตาตี่เท่ๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบ LED ทั้งระบบครับ เป็น Full LED เลย แล้วก็จะมีโลโก้ Lexus ข้างๆ ตรงนี้ ซุ้มล้อครับ จะบอกว่าคันนี้เขาทำมาก็เผื่อลุยเผื่อลุยได้จริงๆ ก็จะเป็นสีดำด้านมาแบบนี้ แต่ที่ไม่ค่อยชอบคือ มันควรจะเป็นทรงกลมๆ ดิกๆอ่ะ แต่อันเนี้ยเขาตัดขึ้นมาแล้วก็ฉลับมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็จะเป็นดีไซน์ตามสไตล์ญี่ปุ่นแหละ ล้อที่ให้มาครับ ล้อหน้ากับล้อหลังจะเป็นไซส์เดียวกัน ตัวของลวดลายอ่ะอาจจะดูแล้วมันไม่ได้ว้าวไม่ได้เท่อะไรมาก แต่ว่าข้อดีของเขาคือการออกแบบอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ aerodynamic ตัวของล้อที่ให้มาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของแรงลมอะไรพวกนี้ได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็รัดมากับยาง 215 60 ครับ Lexus UX 250h จะเป็นรถขับหน้าครับ ดิสเบรกหมดเลยทั้ง 4 ล้อ กระจกมองข้างครับ สังเกตไหมตัวของขาเขาอ่ะมันจะไม่ได้ไปยึดอยู่บนตัวของกระจก ฉะนั้นการที่ขามันอยู่ที่ตัวของตัวถัง มันทำให้ได้ตรงนี้สามเหลี่ยม มุมมองที่มองจากข้างในออกมา มันจะปลอดโปร่งตาดีครับ แล้วก็ข้อแบบนี้เว้าขึ้นมา มันสวยนะ มันดูมีเอกลักษณ์ของตัวเองมาก แล้วก็มันทำให้ตรงนี้เรามองออกมา มันฉลับออกมาได้แบบว่ามุมมันจะกว้างขึ้น แล้วก็ตรงนี้ครับ มีไฟคาด LED มาให้ ตัดขอบโครเมียมมาให้ บนสีดำเป็น no black เสา A ค่อนข้างลาดครับ ก็ทำให้มันดูสปอร์ตหน่อย แล้วก็ข้างบนไม่มี rack หลังคามาให้ หลังคาเป็นแบบ hardtop นะ ตัวมือจับประตู ถ้ามีกุญแจอยู่กับตัว ซึ่งกุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ ข้างหลังก็เป็นโลโก้ตัว L แบบนี้ ข้างหน้าก็มี 4 ปุ่ม ล็อก ปลดล็อก ปลดฝาท้าย แล้วก็ส่งเสียงสัญญาณครับ มือจับของเขา ถ้าเราแตะมันก็จะล็อกกับปลดล็อกได้ แต่ว่าได้แค่ 2 บานหน้านะ บานหลังจับเราไม่มีผลอะไรเลย แบบนี้เสา B ครับก็จะเป็นแบบดำเงา piano black แบบนี้ก็สวยดีเท่ดีตัดทางตรงนี้เป็นโครเมียมมาให้ลากยาวมาถึงเสา C ครับ ล้อหลังครับก็จะเป็นลายเดียวกันไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันกับข้างหน้าเลยแล้วก็จะรัดยาง215 60 R17 มาให้อันนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกับข้างหน้าจะเป็นสีดำด้านอ๋อแล้วก็จะให้ดูตรงนี้ขอบข้างของตัวรถเนี่ยเขาจะมีแถบสีดำนี้มาให้ถ้าสมมุติว่าเราเปิดมาใช่ไหมข้อดีของเขาก็คือตัวเนี้ยมันจะคลุมมาถึงข้างล่างครับเวลาเราเอารถไปลุยมาเนี่ยแล้วเราก้าวขึ้นลงเนี่ยขากางเกงเราอ่ะมันจะไม่เลอะเพราะว่าตรงนี้เขาจะคลุมมาถึงข้างล่างเลย ชุดด้านท้ายครับตัวของสปอยเลอร์ท้ายจะออกแบบมาเนี่ยมีหยักแบบนี้ลงมาก็มีเรื่องของความสวยงามแล้วก็ aerodynamic ด้วยพูดถึง aerodynamic เห็นตรงนี้ไหมไฟท้ายของเขามันไม่ได้เป็นไฟท้ายแค่สวยๆเท่ๆมาอย่างเดียวแต่ว่าปีกที่รับขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของทางเดินอากาศครับ aerodynamic ที่มันไล่มาจากด้านข้างมันจะมีเส้นที่อยู่ตรงประตูหลังเนี่ยไล่ curve มาฉะนั้นเวลาเราวิ่งผ่านไปเนี่ยลมมันจะออกมาตรงนี้ตรงเนี้ยนอกจากความสวยงามของตัวไฟแล้วอ่ะมันยังให้ประโยชน์ในเรื่องของ aerodynamic ด้วยแล้วก็ตัวไฟครับคันนี้พอเปิดมาตอนกลางคืนมันเรืองแสงสวยมาก LED ทั้งระบบและมันลากยาวตลอดทั้งเส้นเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ฝ้าปัดน้ำฝนหลังมีมาครบๆครับโลโก้ Lexus กับกล้องถอยมีมาให้คันนี้ก็สามารถเตะเปิดได้จะมี kick sensor มาให้มันนุ่มนวลนะคือเตะแล้วไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะแบบพุ่งขึ้นมาฟาดหน้าอะไรเราแล้วเวลาปิดเนี่ยมันก็ค่อนข้าง smooth ครับอยากให้มาดูข้างในคันนี้ มันสูงขึ้นมามันทำให้พื้นที่เก็บของอ่ะเหมือนจะน้อยแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีมากเลยเปิดให้ดู ยกขึ้นมาครับสิ่งที่ชอบของคันนี้ก็คือเขาให้ชุดในการ ต่อเปลี่ยนยางมาทั้งชุดเลยตัวแม่แรงตัวประแจอะไรมาครบแล้วก็แน่นอนครับข้างล่างเปิดขึ้นมาก็จะเป็นที่อยู่ของยางอะไหล่แบบนี้ แล้วก็ตามสไตล์รถญี่ปุ่นจะบอกว่าเขาจะมีช่องซ่อนซ้ายกับขวาฝั่งนี้ก่อนช่องเล็กๆดึงขึ้นมาครับก็ยังมีช่องเก็บของก็ลึกอยู่นะแต่แคบแล้วก็ฝั่งซ้ายครับก็จะมีช่องอีกช่องนึงอันนี้ดึงขึ้นมาจะเป็นแนวยาวๆเนี่ยเขาจะมีจุดซ่อนของเขาอยู่ตรงนี้ จะเตะปิดก็ได้หรือว่ากดสวิตช์ไฟฟ้าตรงนี้ปิดก็ได้ครับอย่ามือไปฝืนนะมันเป็นตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ชุดชายล่างครับจะมีตัวของเซ็นเซอร์หลังมาให้ครบๆแล้วก็ตัดข้างล่างจะเป็นสีดำด้านก็อย่างที่บอกคันนี้สามารถไปลุยได้จริงๆแล้วก็คันนี้มาท่อเดียวครับแต่ว่าเป็นท่อจริงอยู่ฝั่งขวา คันนี้ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายจะเป็นถังขนาด43ลิตรก็เติมน้ำมันเบนซินนะคันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยจะบอกว่า อันนี้มันเปิดเราปลดล็อกอ่ะมันเปิดไม่ได้เราต้องไปเปิดไอตัวสวิตช์ข้างในครั้งหนึ่งแต่43ลิตรของเขาอ่ะค่อนข้างประหยัดน้ำมันวิ่งมาทางไกลจริงๆ กดมา เอาประหยัดช่วงที่สุดนะประมาณ19โลลิตรครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน อ่ะมาเปิดฝาดูลิ้นอยู่ตรง ไหนอะตรงกลางโอเคเจอละ งัดขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมา ไม่มีโช้ค ไม่มีโช้คเลย แต่ว่าตัวนี้ที่เอาไว้ค้ำอ่ะมันจะเป็นห้อยลง โอเค ถ้าฝาไม่ร้อนมากก็พอรอด แต่ตอนนี้ก็ร้อนอยู่ประมาณหนึ่ง ห้องเครื่องสวยครับ สวยเลย ชอบบล็อกนี้จะเป็นสีเงินมา แล้วก็จะเป็นเครื่อง 2 ลิตร ห้องเครื่องเขาออกแบบมาคือแบบใช้ได้นะ พิกัดความจุของเขาคันนี้คือเครื่อง 4 สูบแถวเรียงครับ ความจุของเขาคือ 1,986 ซีซี เป็น VVTiE นะ พลังแรงม้าที่มาจากเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 146 แรงม้าครับ กับแรงบิดอยู่ที่ 188 นิวตันเมตร คันนี้มันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยด้วย ทำให้พลังรวมของเขาอะรวมอยู่ที่ 184 แรงม้า กับแรงบิดอีก 202 นิวตันเมตรเมื่อทำงานร่วมกันครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ eCVT นะ อัตราเร่งถามว่าโอเคไหม0ถึง100 เอาที่กดจริงๆ มันอยู่ประมาณ 9 วิครึ่งอะประมาณไม่ถึง 10 วิอะก็ถือว่าใช้ได้ครับในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
มิติตัวถัง กว้าง 1,840 มิลลิเมตร ยาว 4,495 มิลลิเมตร สูง 1,520 มิลลิเมตร และมีความยาวฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร
มาดูภายในห้องโดยสารของเจ้า Lexus UX 250h กันครับ เริ่มจากด้านบนก่อน ด้านบนการตกแต่งของคันนี้จะเป็นโทนสีดำวัสดุข้างบนตัวบอร์ดตรงนี้ทำมาดี แล้วก็มันยื่นมาอย่างเงี้ยครับ จะเป็นกันสาดทำให้เจ้าตัวจอ TFT 8 นิ้วตัวนี้มันชัด ถึงแม้ว่าเราจะปรับความสว่างของเขาอะแค่ครึ่งเดียว แล้วขับตอนกลางวันนะ มันก็ยังชัดอยู่ แล้วตรงนี้คืออะไร จะมี 2 ก้านยื่นออกมาครับ คล้ายๆแบบ แฮนด์มอไซค์เหรออย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ มันคือตัวของการปรับโหมดการขับขี่ จะเขียนว่า Sport Normal แล้วก็ Eco ครับ การปรับโหมดง่ายมาก สมมติเราขับรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหมจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ บิดลงครับ เป็น Eco บิดขึ้นเป็นโหมด Sport แล้วจะ Normal เขามีลูกศรนี้ก็คือกดเข้าตรงกลาง ก็จะเข้าโหมด Normal แล้วครับ ถามว่าต่างไหม มันต่างที่อัตราการกินน้ำมัน คือขับ Eco มาในเมืองรถติดติดแบบติดกลางๆอ่ะไม่ติดหนักมาก ตรงเนี้ยหน้าจอตอนนี้เขาขึ้นอยู่ที่ 16.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ แล้วก้านทางขวาอันเนี้ยเขาให้กดเข้าไปครับ ก็จะเป็นการปิดตัวของ traction control มาที่ตัวพวงมาลัยครับ ลักษณะของพวงมาลัยก็คือใช้งานง่าย คือการ control การควบคุมของเขาอ่ะคือดีมาก แม่นแล้วก็เบาสบายดีครับ แต่ว่าวัสดุหรือว่าการออกแบบคือธรรมดาดูบ้านๆไปหน่อย วัสดุไม่ได้พรีเมียมอะไรนัก แล้วก็เรื่องของเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะพลาสติกที่มาตรงเนี้ยไม่ค่อยสวยไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานครับคือครบๆเลยทั้งเรื่องของการควบคุมแป้นเสียง ฟังก์ชันต่างๆ การปิดเปิดตัว lane keeping การเข้าโหมด หรือว่าการใช้ Cruise Control ก็คือง่ายครับ มาที่จอกลางครับ จอกลางจะบอกว่าขนาดของเขาอ่ะมันไม่ได้ใหญ่โตจนน่าหวือหวาหรือว้าวขนาดนั้น แต่มันก็ไม่เล็กเกินไป แล้วก็การควบคุมหน้าจอคือง่ายครับ เนี่ยก็กดมันจะมีเสียงปิ๊ดปิ๊ดแบบตามสไตล์แบบโตโยต้ามากๆปุ่มเนี้ยที่เอาไว้ควบคุม volume ขึ้นลงอ่ะมัน smooth ดีชอบมากเลย มันจะแบบ เนี่ยมันเนียนมือหมุนแล้วแบบ smooth มากอ่ะอันนี้เวลาเรากดเข้ามาตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบบติ๊ดๆใช่ไหมการปรับแต่งรถยนต์เราก็ตั้งค่าได้ ตรงนี้ ควบคุมประตูครับ คือเราสามารถจะให้เขาล็อกประตูเมื่อเราออกรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ หรือว่าเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ P เข้าตัว D ปุ๊บก็ล็อกเลย การปลดล็อกครับก็ตั้งค่าได้ ใครที่ชอบความสะดวกแบบมากๆเลย พอเข้าเกียร์ P ปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกทันทีเนี่ยก็คือได้นะ ตั้งค่าตรงนี้ แต่ว่าเอาจริงๆ เมืองไทยมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่หรอกก็ตั้งเนี้ยปิดเอาไว้ครับ อันนี้ก็ตั้งค่าต่างๆ ได้หลากหลาย อันนี้คืออะไรอ่ะเขาเขียนว่าไฟติตอบรับ มันคงหมายถึงไฟตอบรับมั้งก็ตั้งค่าตรงนี้ครับ ช่องแอร์ครับ มีความเป็นโตโยต้าอยู่แล้วชอบตรงที่ว่าเขามีความกว้างกว้างแบบสะใจเลยตรงกลาง 2 อันที่มันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย มันเป่าแบบถ้าขึ้นมาร้อนๆอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือแอร์พอเป็นค่ายโตโยต้าใช่ไหมมันเย็นฉ่ำดีจริงๆครับ ตัวของไฟ TikTok อยู่ตรงกลาง ปุ่มนี้คือกดง่ายมาก ตำแหน่งแบบสัมผัสมือแบบสะดวกมากครับ แล้วก็เหมือนเดิมที่บอกทุกครั้งเนาะ ลองรถมี TikTok นะครับ ใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ที่ชอบครับ แป้นการควบคุมเครื่องปรับอากาศของ Lexus เนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่ต้องไปพึ่งพาตัวจอสัมผัสข้างบนอย่างเดียวไง ตรงเนี้ยมันสามารถปรับต่างๆได้ แล้วก็ ผมชอบนะ มีความเป็นเหมือนคล้ายๆแบบคีย์ของเปียโนอย่างเงี้ย แต่ว่าตัววัสดุมันจะเป็นแบบพลาสติกเนี่ย มันจะแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อย แต่ถามว่าใช้งานง่ายไหม ง่ายครับ ตัวนี้ครับ ปุ่ม power ตัวเบ้อเร่อเลย นี่คล้ายๆตัวของไมโครเวฟเนาะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมการ start stop ของเครื่องยนต์ครับ ใน Lexus ครับ คันนี้จะมี USB Type C มาให้ 2 รูนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จ wireless ครับ ไร้สาย ช่องแบบใช้งานง่ายอ่ะ มันไม่ต้องแบบล้วงไปลึกๆ เอ้ย ติดง่ายด้วย อันนี้โอเคเลย ช่องเสียบถ้วยน้ำขวดน้ำมีมาให้ครับ ลึกด้วย แล้วก็ถ้าเราเสียบ 2 ช่องตรงกลางเนี่ยเราก็ยังสามารถเสียบกุญแจตรงกลางนี้ได้ หัวเกียร์ครับ มีความเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายนะ ก็คือแบบกดตรงนี้ แล้วก็ลากลงมา ปึ๊ดเดียวเลย สุดเลยก็คือตัว D ตัว N ตัว R พอเข้าตัว R จะบอกว่าตัวจอของเขาชัดไหม ก็ประมาณนี้อะถ้าเราสาวพวงมาลัยเขาก็จะมีตรงเนี้ยปรับองศาของตัวเส้นให้เรามองได้ด้วย ปุ่มบนครับ EV Mode ก็คือถ้าเราสามารถกักเก็บแบตได้มากพอเวลาที่เราแบบกดเบรกกดอะไรมันจะชาร์จกลับเข้าไปใช่ไหมมันก็จะตัดเข้ามาวิ่งในส่วนของ EV Mode ครับ ถัดมาจะเป็นตัว Auto Brake Hold อันนี้ก็คือมีมาให้ แล้วเบรกมือไฟฟ้าอยู่ไหน คันนี้เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงข้างใต้ปุ่ม Start Stop ใกล้ๆคอพวงมาลัยเนี่ยก็คือกดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เบรกไฟฟ้าก็จะทำงานครับ แล้วถ้าจะปลดก็คือเหยียบเบรกนะ แล้วก็ง้างกลับออกมา
แถบนี้ครับมีอะไรมาให้เราเป็นรูปเก้าอี้นั่ง อันนี้จะเป็นเบาะอุ่นครับ เบาะอุ่นไล่ไปจนถึงร้อนเนี่ยร้อนละ อันนี้มีให้ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ว่าไม่มีเบาะเย็นมาให้นะ เมืองไทยน่าจะให้เบาะเย็นมา เบาะร้อนไม่มีใครได้ใช้หรอก ที่เท้าแขนครับ จะบอกว่าใน Lexus คันนี้ส่วนที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เท้าแขนครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาให้มาความนุ่มผิวสัมผัสคือดีมาก แล้วก็การออกแบบทรงที่เป็นหัวเรียวมาตรงนี้มันทำให้คนขับอะถ้าเกิดพักมือเนี่ยมันพักนิ้วได้ด้วย เพราะมันจะพอดีกับตรงนี้ แล้วก็การเปิดครับ มันเปิดได้ทั้งฝั่งนี้จากฝั่งคนขับปุ๊บขึ้นมา หรือว่าจะเปิดจากฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นปีกเนี่ยขึ้นมาก็ได้ครับ ได้สองข้างเลยเออนี้เก๋ดี แล้วก็ข้างใน มีอะไรมั่ง ยังมีช่องเสียบ USB นี่อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบฟังเพลงทำได้นะ สามารถเสียบตรงนี้ฟังเพลงได้ แล้วก็ความลึกของเขาก็ลึกใช้ได้ประมาณหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เก็บของได้ใช้ได้เลย ด้านบนของคอนโซลครับ อันเนี้ยทำมาสวยเลย เดินด้ายสีส้ม แล้วก็ด้านบนเนี่ยเหมือนกระดาษสาญี่ปุ่นไหมคือเขามี texture มีความนุ่ม แล้วก็มีความสวยครับ ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่ามันพรีเมียมดี แต่ว่ามันก็จะย้อนแย้งกันตรงนี้ ถัดลงมาแค่นี้เอง อันเนี้ยผิวสัมผัส 2 ชิ้นเนี้ยมันย้อนแย้งอันนี้มาก คือมันไม่พรีเมียมเลย กระจกมองหลังครับ ทรงไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ แต่ว่าได้ความยาวความกว้างเนี้ยมันปลอดภัยถึงแม้ว่าขอบมันจะหนาๆ มันจะดูแบบเชยหน่อยใช่ไหมแต่การใช้งานจริงการขับขี่คือมุมมองของคันนี้คือดีมาก สิ่งที่ชอบใน Lexus ก็คือการขับขี่ครับ คือมันง่ายแล้วก็สะดวกเหมือนกับตัวเนี้ย กระจกมองข้างทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวา อย่างที่บอกเนาะเขาจะอยู่บนตัวรถเลยไม่ได้มาแปะตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เขาจะมีพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ทำให้เรามองมุมได้แบบง่ายมาก แล้วก็การมองกระจกมองข้างครับ เห็นข้างหลังอ่ะคือเห็นเต็มๆเลย กระจกครับทั้ง 4 บานของ Lexus จะเป็นแบบ One Touch หมดถึงแม้ว่าแป้นน่ะเขาจะยกมาจาก โตโยต้าไหนไม่รู้แหละ มันเหมือนจะบอกเราว่ามันจะมี One Touch เนี่ยแค่บานขวาบานเดียวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือขึ้นสุดลงสุดหมดทั้ง 4 บานครับและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเนี่ยสามารถกดล็อกปลดล็อกได้ทั้ง2คนเลย ที่กันแดดครับก็มีมาให้พร้อมกระจกส่องหน้ากับไฟส่องสว่างมีมาให้ทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ชอบตรงนี้ detail ของอันเนี้ยคือเรารับบัตรเข้ามาเราก็สามารถเสียบอันเนี้ยเข้าไปได้ครับแล้วตรงกลางครับจะเป็นที่อยู่ของไฟส่องสว่างก็จะมีซ้ายกับขวาแค่สัมผัสเองอันนี้คือแบบเป็นไฟสีขาวสวยดีแล้วก็คันนี้ไม่ได้มีซันรูฟนะเป็น hardtop ครับก็ไม่ร้อนดีเบาะครับคันนี้เป็นตัว Grand Luxury จะเป็นตัว Luxury หรือ Grand Luxury เนี่ยก็จะได้เบาะสีนี้สวยๆมาแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวขับ4เนาะตัวนั้นจะเป็นเบาะสีแดงครับ ผิวสัมผัสหนังที่ให้มาของ Lexus ดีการตัดเย็บการโอบกระชับมันขับแล้วมันสบายมันไม่ปวดหลังอ่ะ มันสบายดีแล้วก็คันนี้มีหนุนหลังมาให้เบาะปรับไฟฟ้าครับทั้งตัวของคนขับแล้วก็ของคนนั่งด้วยเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่ามีอะไรให้เราบ้าง มาดูข้างในด้านหลังกันครับเบาะนี่ไม่ได้ปรับนะเบาะก็คือตามที่ผมนั่งข้างหน้าเมื่อกี้เลย แคบไปหน่อย คือเป็น SUV กระทัดรัดขนาดเล็กก็เล็กจริง ไอตัวของ legroom มันก็เหลือแหละ แต่มันไม่เหลือขนาดที่แบบว่าจะไขว่ห้างอะไรได้แบบสบายๆนะ แล้วก็ข้างหลังครับเฮ้ย มันนุ่มดี นิ่มดี แต่ว่ามันไม่มีตัวของที่ใส่ของมาให้ แล้วก็ตรงนี้ครับ จะบอกว่ามันมีอะไรอ่ะ มันคล้ายๆซิปเหรอ แต่ซ่อนหัวซิปเอาไว้ เฮ้ย เอาดิเฮ้ยล้วงเข้าไปได้ด้วย ถ้าไปที่ศูนย์จริงๆ ก็คือเขาสามารถถอดเนี่ยมาซักได้ใช่ปะ Headroom ครับ ผมสูง 168 ก็เหลือประมาณนี้ จะเรียกว่าฝ่ามือแนวนอนไหม ก็นอน นอนแล้วเหลือ ตั้งไหม ก็เกือบจะตั้ง ก็คือเหลือครับ ใช้ได้ ขับไปบนถนนพวกแบบวิภาวดีที่มันจะแบบอย่างนี้ใช่ไหมเป็นคลื่นเหมือนกับแบบปลาโลมาโดดๆเงี้ยก็หัวไม่ฟาดดีครับ มีมือจับมาให้ที่แขวนชุดมาให้อ่ะดึง slow ด้วย แล้วก็ตรงกลางข้างบนก็มีไฟส่องสว่าง ดูสิสว่างดี สว่างกว่าข้างหน้าเมื่อกี้ข้างหน้ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แล้วก็ได้ไฟขาวเหมือนกันมาครับ กรอบกระจกหลังครับ จะบอกว่าคันนี้นั่งแล้วมันรู้สึกอึดอัด มันจะจริงๆเห็นตัวรถอ่ะ มันทำให้คิดถึงตัวของ Cross กับตัว CHR ใช่ไหม แต่ว่า 2 ตัวนั้นน่ะจะบอกว่าข้างหลังอ่ะนั่งแล้วมันตีบ มันค่อนข้างจะแน่น แต่ว่าคันนี้โอเคครับ แต่จะลองกระจกดูก่อนนะว่ากระจกลงสุดไหม ลงสุดไม่เหลือติ่งอันนี้ใช้ได้เป็น SUV ที่นั่งแล้วสบายดีครับ ที่เท้าแขน ต่ำไปไหม ต่ำไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆ คือถ้าเป็นคนร่างสูงๆจริงนั่งแล้วแบบแขนเขาน่าจะลอยขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้บุมาให้แบบนุ่มดีครับ แล้วข้างหลังก็คือมีลำโพงมาให้ที่ประตูทั้งสองข้าง คันนี้เป็นเครื่องเสียงแบบเครื่องเสียงโรงงาน ไม่ได้เป็นแบรนด์ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ว่าถามว่าฟังได้ไหม ก็คือพอฟังได้ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าแบบแน่นตึบหรือว่าหวือหวาอะไรนัก ที่เท้าแขนครับ ดึงง่ายดี ห้อยไหม ไม่ห้อย เฮ้ยนุ่ม อันนี้วัสดุทำมาใช้ได้เลยเนี่ย กดแล้วแบบดึงสบายมือดีครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่วางแก้วมาให้ซ้ายกับขวาใช้ได้ทั้งสองคนปิดกลับขึ้นไป คนนั่งกลางถามว่าพับอันนี้เก็บแล้วมันนั่งได้จริงๆไหม นั่งได้นะ เพราะว่าคันนี้กระดูกงูคือแบบตื้นมาก เขากว้างแหละ แต่มันตื้นตื้นเลยจริงๆ ก็คือนั่งอย่างเงี้ย นั่งพาดขาได้สบาย แล้วก็ตรงกลางครับเขามีแอร์มาให้ คันนี้เป็นแอร์2โซน คือแยกซ้ายกับแยกขวา แต่ว่าข้างหลังก็คือมีแอร์ให้ แต่ว่าปรับไม่ได้ แล้วก็ข้างล่างจะมีช่องเสียบ USB 2 ช่องให้ตรงนี้ครับ เบาะคันนี้ครับก็คือพับได้ พับเป็นแบบ 60-40 แล้วก็ถ้าเกิดพับลงมาเนี่ยคือดึงแค่ข้างๆตรงนี้แล้วมันก็จะพับแบนราบครับ ก็จะได้พื้นที่จากข้างหลังมา แล้วคันนี้ครับก็มี ISOFIX แล้วก็มี belt มาให้ครบๆทั้ง 5 ที่นั่งเลย
คันนี้วิ่งยิงยาวๆต่างจังหวัดจะบอกว่าทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้สูงสุดที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตรครับ แล้วก็ถังเบนซินของเขาความจุ 43 ลิตร เติมมาเต็มถังวิ่งได้ประมาณเกือบๆ700 โล ประหยัดมากคันนี้
Feeling การขับขี่ของเจ้า Lexus UX 250h ครับ จะบอกว่าคันนี้ขับขี่สบาย ควบคุมง่ายมาก คือตอนที่ขับในเมืองเมื่อวานนี้ ก็ง่ายคล่องตัวมุดซ้ายมุดขวาคือสะดวก แล้วก็วันนี้เอามาวิ่งต่างจังหวัดไกลๆ ถามว่าสบายไหมสบาย ขับขี่คือแบบดีช่วงล่างนุ่ม แล้วก็ไม่ยวบไม่โยนเกินไปครับ การเข้าโค้งทำได้ดีค่อนข้างหนึบเลย แล้วก็อัตราเร่งเอาจริงๆนะ เชื่อถือได้ จังหวะต้องแซงต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แทบไม่ต้องเข้าโหมดสปอร์ตเลยขับโหมด normal ไว้แหละประหยัดน้ำมันดีครับคันนี้ เรื่องของการปรับโหมดการขับขี่ที่เขาเอาก้านนี้มาใช้ตรงเนี้ยมาไว้ตรงเนี้ยมันใช้งานง่ายนะ คือเวลาจะเปลี่ยนโหมดใช่ไหมเนี่ยเข้าแบบสปอร์ตปุ๊บทีเดียวเลย หรือว่าเราจะตัดมาโหมด normal ก็แค่กดนี้ครับปุ๊บเข้าโหมดปกติละ แล้วในส่วนของเบาะคันนี้เบาะนุ่มจริง สบายจริง ถามว่ามีข้อเสียไหม อาจจะมีคือมันสบายจนแบบว่าแบบขับแล้วแบบมันง่วงอะเอาจริงเมื่อวานตอนติดไฟแดงนานๆใช่ไหมที่แยกในกรุงเทพเผลองีบไป สบายจริงครับมันไม่ปวดหลัง เรื่องของเสียงครับ ก็จะบอกว่ามีเสียงจากภายนอกอะเข้ามาประมาณหนึ่งไม่ถึงขนาดรบกวนนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เงียบแบบเงียบกริบเงียบกริบอะไรขนาดนั้น
2,740,000 บาท คือราคาค่าตัวของ Lexus UX250h Grand Luxury คันนี้ครับ วันนี้ขอบคุณ Lexus Thailand สำหรับรถคันนี้นะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนครับ ใครยังไม่กด Subscribe กดให้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.